สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของดอกบัวในโคลน เรื่องราวที่แฝงความหมายลึกซึ้ง และเตือนใจเราให้มองชีวิตในแง่ดี แม้ในวันที่เราเจอความยากลำบาก ลองจินตนาการค่ะ มีบึงน้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง น้ำขุ่นมัวเต็มไปด้วยโคลน หนทางในการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตหลายชนิดอาจดูยากลำบาก แต่ที่ตรงนั้นมีเมล็ดพันธุ์ดอกบัวเล็กๆ ฝังอยู่ในโคลน พื้นที่ที่หลายคนมองว่าไม่น่าจะงดงาม ไม่เหมาะสมสำหรับดอกไม้ใดๆ แต่ดอกบัวไม่เคยรู้สึกท้อ มันเงยหน้ามองฟ้า แล้วเริ่มค่อยๆดันตัวเองขึ้น ผ่านน้ำ ผ่านโคลน ผ่านความมืดมิดใต้ผืนน้ำ จนในที่สุด ดอกบัวก็โผล่พ้นผืนน้ำออกมา โอ้ แสงอาทิตย์อุ่นๆ สาดส่องลงมาที่กลีบดอก สีขาวบริสุทธิ์สะอาดตา แม้จะเกิดขึ้นจากโคลนที่เลอะเทอะ แต่กลับงดงามที่สุด หลายครั้งค่ะ เราก็มองชีวิตของตัวเองเหมือนอยู่ท่ามกลางโคลน ความลำบาก ความผิดหวัง หรือความเจ็บปวด เราอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่มีทางสวยงาม หรือประสบความสำเร็จได้เหมือนคนอื่น แต่เหมือนดอกบัวในโคลน สิ่งที่เราผ่านมาทุกสิ่ง คือพื้นฐานให้เราเติบโต ทุกความเจ็บปวด ทุกความพลาดพลั้ง ทุกอุปสรรค คือโคลนที่ทำให้เรามีรากลึก และเมื่อเรายืนหยัด เราจะผลิบาน อย่าลืมค่ะ ดอกบัวไม่ได้เลือกที่เกิด มันเกิดในโคลน แต่เลือกที่จะงดงาม เราก็เช่นกัน เราไม่ได้เลือกทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา แต่เราสามารถเลือกที่จะตอบสนอง เลือกที่จะก้าวผ่าน เลือกที่จะงดงามด้วยหัวใจและความดีของเราเอง บางครั้ง คนรอบตัวเราอาจไม่เข้าใจ หรือบางวันที่เราเจอเรื่องยากๆ เราอาจรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียว แต่ถ้าเรายังคงมุ่งมั่น เหมือนดอกบัวที่ยังดันตัวเองขึ้น ในที่สุด ความงดงามของเราจะปรากฏ แม้ในโคลน เราก็สามารถสวยงามได้ และความงดงามนี้ไม่ใช่ความงามภายนอกนะคะ แต่เป็นความงามของจิตใจ ความอดทน ความเมตตา และความเข้าใจ ความงดงามที่เกิดจากการเติบโตในทุกสถานการณ์ แม้จะลำบาก แต่ก็เป็นบทเรียนให้เราเข้มแข็ง ทุกครั้งที่เรารู้สึกท้อ ลองมองดอกบัวในโคลน จำไว้ค่ะว่า ความทุกข์ ความลำบาก ไม่ใช่ตัวสิ่งที่จะทำร้ายเรา แต่เป็นโคลนที่ทำให้เราแข็งแรง และพร้อมจะผลิบานในวันที่เหมาะสม บางทีเราอาจไม่เห็นผลของความพยายามทันที แต่เหมือนรากของดอกบัวใต้โคลน มันกำลังเติบโต ค่อยๆแข็งแรง เราต้องเชื่อค่ะ เชื่อในกระบวนการชีวิต เชื่อว่าแม้เราอยู่ในที่เลวร้ายที่สุด เรายังสามารถงดงามได้ และเมื่อถึงวันหนึ่ง เมื่อเราผลิบาน เราจะรู้สึกขอบคุณทุกความยากลำบากที่ผ่านมา เพราะมันทำให้เราเป็นเราในวันนี้ งดงาม ทนทาน และเต็มไปด้วยความสงบในหัวใจ ดังนั้นค่ะ ไม่ว่าโคลนจะเยอะแค่ไหน หรือชีวิตจะเลอะเทอะสักเพียงใด จงจำไว้เสมอว่า เราเหมือนดอกบัว มีศักยภาพที่จะงดงาม และทุกความยากลำบาก คือบทเรียนที่จะทำให้ความงดงามนั้นแข็งแรงยิ่งขึ้น และนี่คือเรื่องราวของดอกบัวในโคลน นิทานเตือนใจให้เรารู้ว่า ทุกความทุกข์ล้วนมีค่า ทุกโคลนล้วนมีเหตุผล และทุกชีวิตมีโอกาสที่จะงดงาม และบางครั้ง ชีวิตก็เหมือนสายน้ำที่ไหลเชี่ยว เราไม่อาจเลือกเส้นทางได้เสมอไป บางวันที่โคลนดูเหมือนจะกลืนเราไปทั้งตัว เราอาจรู้สึกหมดแรง หรืออยากจะยอมแพ้ แต่ถ้าเราหยุดคิดสักนิด มองดอกบัวที่ยังคงผลิบานแม้ในโคลน เราจะรู้ว่า การอดทน การก้าวต่อไปแม้เหน็ดเหนื่อย คือสิ่งที่ทำให้เราเข้มแข็ง มีหญิงสาวคนหนึ่งค่ะ เธอเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน ทุกวันเธอต้องเผชิญกับความลำบาก ความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานเพื่อครอบครัว แต่เธอไม่เคยยอมแพ้ เธอฝันว่าจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ เธอเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ อย่างการเรียนรู้ อ่านหนังสือ แม้ในเวลาที่ร่างกายเหนื่อยล้า เธอเปรียบชีวิตตัวเองเหมือนดอกบัวที่ยังคงผลิบาน วันหนึ่ง เธอได้พบกับครูผู้หนึ่ง ครูคนนั้นบอกเธอว่า ทุกความลำบากที่ลูกเจอ คือโคลนที่จะทำให้ลูกงดงามในวันหนึ่ง จำไว้ อย่ากลัวโคลน จงเรียนรู้จากมัน และเติบโตไปพร้อมกับมัน คำพูดนั้นติดอยู่ในใจของเธอ เธอเริ่มมองความทุกข์ของตัวเองเป็นบทเรียน เริ่มมองปัญหาเป็นโอกาส เริ่มเข้าใจว่า ทุกความผิดหวัง ทุกความเจ็บปวด คือรากฐานของความสำเร็จที่แท้จริง แล้ววันหนึ่ง หลังจากหลายปีของความพยายาม เธอได้ยืนอยู่บนเวทีชีวิตของตัวเอง เธอทำงานที่เธอรัก ชีวิตของเธอเริ่มงดงาม เธอมีความสุข และที่สำคัญ เธอเข้าใจชีวิต เหมือนดอกบัวที่ผลิบาน แม้จะเคยอยู่ในโคลนมากก่อน เราจะเห็นค่ะ การงดงามไม่ได้มาจากความสะดวกสบาย ไม่ได้มาจากชีวิตที่ราบรื่น แต่เกิดจากความพยายาม ความอดทน และการไม่ยอมแพ้ ดอกบัวในโคลนสอนเราว่า ความงดงามแท้จริงเกิดขึ้นได้จากทุกสถานการณ์ ลองคิดดูนะคะ หากเราเป็นดอกบัว เราอาจจะไม่เลือกเกิดในโคลน แต่เราสามารถเลือกที่จะงดงามได้ และเมื่อเรางดงาม เราจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบตัวเรา เหมือนแสงอาทิตย์ที่สาดส่องลงบนดอกบัว คนอื่นๆก็จะได้เห็นความงดงาม แม้พวกเขาไม่เคยรู้ว่าเราผ่านโคลนมากก่อน บางครั้งค่ะ ชีวิตอาจไม่เหมือนนิทาน แต่เรื่องราวของดอกบัวในโคลน เตือนใจเราเสมอว่า ความงดงาม ความสงบ และความสุข ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับหัวใจของเรา ขึ้นอยู่กับการเลือกที่จะเติบโต และเลือกที่จะงดงาม และนี่ค่ะ เมื่อเราผ่านทุกโคลน ผ่านทุกความลำบาก เราจะรู้สึกว่า โคลนไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป แต่มันคือส่วนหนึ่งของเรื่องราวชีวิต เรื่องราวที่ทำให้เราเป็นเรา เป็นดอกบัวที่งดงามที่สุด บางครั้งเราก็อาจพบว่า คนอื่นไม่เห็นคุณค่าเรา หรือเราเองอาจไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง แต่ดอกบัวสอนเราว่าความงดงามไม่ต้องประกาศออกไป มันงดงามเอง เงียบๆ อย่างสงบ อย่างมั่นคง และเต็มไปด้วยความหมาย บางครั้งค่ะ เราอาจรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองเหมือนโคลนที่หนืดเหนียว ทุกก้าวที่พยายามไปข้างหน้า เหมือนถูกดึงกลับ แต่ถ้าเราลองหยุดมองรอบตัว เราจะเห็นว่ามีดอกบัวเล็กๆ ที่กำลังผลิดานอยู่ในที่เดียวกับเรา ดอกบัวเหล่านั้นเตือนเราว่าแม้ในความเลวร้าย ความงดงามก็เกิดขึ้นได้ ลองนึกถึงเด็กน้อยที่เกิดในครอบครัวยากจนค่ะ เธอไม่มีบ้านที่ใหญ่โตหรือสิ่งของหรูหรา แต่เธอมีความฝันเล็กๆในใจ ทุกวันที่เธอไปโรงเรียน แม้รองเท้าจะเก่า หนังสือจะขาด เธอก็ยังเรียนรู้ด้วยรอยยิ้ม เธอเหมือนดอกบัวเล็กๆ ที่ผลิบานในโคลน แม้สิ่งรอบตัวจะไม่สมบูรณ์ แต่หัวใจของเธอกำลังเติบโตไปพร้อมกับความฝัน และเมื่อเธอเติบโต แม้โลกภายนอกยังเต็มไปด้วยความยากลำบาก เธอก็สามารถสร้างชีวิตของตัวเองให้สวยงามได้ เหมือนดอกบัวที่พ้นน้ำ งดงามบริสุทธิ์ แม้เกิดจากโคลนเลอะเทอะ บางครั้ง คนรอบตัวเราอาจวิจารณ์เรา หรือพูดว่าเราจะทำไม่ได้ แต่ถ้าเรามองเหมือนดอกบัว เราจะเข้าใจว่า ความเห็นของคนอื่นไม่ได้กำหนดความงดงามของเรา สิ่งที่สำคัญคือ เราไม่หยุดเติบโต และเราไม่หยุดผลิบาน และคุณรู้ไหมคะ ดอกบัวไม่เคยสาบานว่าจะงดงามทันที มันต้องใช้เวลา ต้องใช้ความพยายาม ต้องผ่านโคลน ผ่านน้ำ ผ่านความมืดใต้ผืนน้ำ แต่วันหนึ่ง มันก็พ้นขึ้นมา และงดงามอย่างเต็มที่ และชีวิตเราก็เช่นกันค่ะ บางครั้งเราอาจต้องเผชิญกับความลำบากหลายปี เราอาจร้องไห้ ท้อแท้ หรืออยากยอมแพ้ แต่ทุกความยากลำบากที่เราผ่าน คือโคลนที่ทำให้เรามีรากลึก และเมื่อถึงวันของเรา เราจะงดงาม แม้ใครบางคนอาจไม่เห็น แต่เราจะรู้ในใจของเราเองว่าเราผลิบานแล้ว และนี่ค่ะ ความงดงามของดอกบัวไม่ได้อยู่ที่สีสันภายนอก แต่มันอยู่ที่การอดทน อยู่ที่ความสงบ อยู่ที่ความเข้มแข็งของราก เช่นเดียวกับชีวิตของเรา ความงดงามแท้จริงไม่ได้มาจากการมีทุกอย่าง แต่เกิดจากการเติบโต ผ่านความยากลำบาก ผ่านบทเรียน ผ่านทุกความเจ็บปวด และเมื่อเรางดงาม เราจะมีเมตตา มีความเข้าใจ และพร้อมจะแบ่งปันความงดงามนั้นให้คนอื่น ลองจินตนาการค่ะ โลกจะน่าอยู่เพียงใด หากทุกคนเป็นดอกบัว แม้เกิดในโคลน แต่ยังคงงดงาม และทุกครั้งที่เราเห็นใครประสบความยากลำบาก เราจะนึกถึงดอกบัวในโคลน เราจะอดทน เข้าใจ และไม่ท้อแท้ เพราะเรารู้ว่า ความงดงามสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ และบางครั้งค่ะ เราอาจเผชิญกับวันที่โคลนหนาและเหนียวที่สุด วันที่ทุกอย่างดูเหมือนจะถาโถมใส่เรา แต่ก็ยังมีดอกบัวเล็กๆ ที่คอยเตือนใจเรา ว่าทุกความยากลำบากคือโอกาสให้เราเติบโต นึกถึงชายหนุ่มคนหนึ่งค่ะ เขาเกิดมาในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ห่างไกล ไม่มีทรัพยากร ไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่น แต่เขามีความฝันอยากเรียนรู้ เขาเริ่มอ่านหนังสือจากสมุดเก่าๆ ยืมจากเพื่อนๆ ทุกวันหลังเลิกงาน แม้เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน เขาก็ไม่ยอมแพ้ เพื่อนๆมักพูดว่า ทำไมไม่เลือกชีวิตง่ายๆบ้างล่ะ มันยากเกินไปนะ แต่ชายหนุ่มคนนั้นเปรียบชีวิตตัวเองเหมือนดอกบัว ถึงเกิดในโคลน แต่ยังสามารถงดงามได้ ทุกคืนเขาจะนอนคิดถึงความฝัน และตื่นขึ้นมาอีกวันด้วยรอยยิ้ม แม้เหนื่อยล้า วันเวลาผ่านไป เขาได้พบครูผู้หนึ่ง ครูบอกเขาว่า ลูกเหมือนดอกบัว แม้เกิดในโคลน แต่หัวใจของลูกสามารถงดงามเหนือทุกความทุกข์ จำไว้ ทุกความลำบากที่เจอ คือโอกาสที่จะทำให้ลูกแข็งแรง ชายหนุ่มเข้าใจค่ะ เขาเริ่มมองความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูผู้สอนให้เขาเข้มแข็ง ทุกความผิดหวัง ทุกความเหน็ดเหนื่อย ทุกน้ำตา ล้วนเป็นโคลนที่ช่วยให้รากของเขาลึกขึ้น แล้ววันหนึ่งค่ะ เขาได้ยืนอยู่บนเวทีชีวิตของตัวเอง เขาสามารถช่วยเหลือคนอื่น สร้างชีวิตที่งดงาม แม้ใครบางคนไม่เห็นความพยายามที่ผ่านมา แต่เขารู้ว่าเขาได้ผลิบานแล้ว เหมือนดอกบัวที่พ้นน้ำ งดงามและสงบ และนี่ค่ะ ชีวิตเราก็เหมือนดอกบัว บางครั้งโคลนอาจจะเลอะเทอะ ท่วมท้น จนเรารู้สึกว่าไม่มีทางออก แต่ถ้าเรายังอดทน ยังคงพยายาม ยังคงงดงามจากหัวใจ ในที่สุดเราก็จะพ้นน้ำและผลิบานอย่างงดงาม อย่าลืมค่ะ ดอกบัวไม่ได้เลือกเกิดในโคลน แต่เลือกที่จะงดงาม เราก็เช่นกัน เราไม่ได้เลือกทุกความยากลำบาก แต่เราเลือกได้ว่าจะเติบโต จะอดทน และจะงดงามเหนือทุกสิ่ง และเมื่อเรางดงาม เราจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบข้าง เหมือนแสงอาทิตย์ที่สาดส่องบนดอกบัว แม้เราจะเคยอยู่ในโคลน คนอื่นก็จะเห็นความงดงามนั้น และบางทีความงดงามของเราอาจทำให้คนอื่นลุกขึ้นสู้ต่อ แม้เขาจะอยู่ในโคลนของเขาเอง จำไว้นะคะ ทุกโคลน ทุกอุปสรรค ทุกน้ำตา ล้วนมีค่า ทุกความยากลำบากล้วนสอนเราให้เข้มแข็ง และเมื่อเราอดทน เราก็จะเป็นดอกบัวที่งดงาม แม้เกิดในโคลน แต่เต็มไปด้วยความสงบ ความเข้มแข็ง และความงดงามที่แท้จริง และนี่คือเรื่องราวของดอกบัวในโคลน นิทานเตือนใจให้เรารู้ว่า ไม่ว่าโคลนจะหนาแค่ไหน ไม่ว่าโลกจะเลอะเทอะสักเท่าไหร่ เราสามารถงดงามได้ หากเราเชื่อในหัวใจของเรา และไม่หยุดเติบโต และเมื่อเรามองย้อนกลับไป เราจะเห็นค่ะ ทุกโคลน ทุกความเหน็ดเหนื่อย ทุกน้ำตา ไม่ได้สูญเปล่า ทุกสิ่งที่เราผ่าน คือบทเรียน คือพื้นฐานให้เรางดงามเหมือนดอกบัว จำไว้เสมอนะคะ แม้ชีวิตจะยากลำบาก แม้โลกจะสกปรกหรือเลอะเทอะ เราก็สามารถผลิบาน เราสามารถงดงามได้ แม้เกิดในโคลน และเมื่อเรางดงาม เราจะไม่เพียงงดงามสำหรับตัวเอง แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบตัวเรา ดังนั้น อย่ากลัวโคลน อย่าหยุดก้าวไปข้างหน้า จงเชื่อมั่นในหัวใจของตัวเอง จงอดทน และจงงดงาม เพราะความงดงามที่แท้จริง เกิดจากการเติบโตผ่านทุกความยากลำบาก นี่คือเรื่องราวของดอกบัวในโคลน นิทานเตือนใจให้เรารู้ว่า แม้ชีวิตจะเลอะเทอะ แม้จะเต็มไปด้วยความทุกข์ แต่หัวใจที่เข้มแข็งและอดทน จะทำให้เรางดงาม สงบ และเต็มไปด้วยความหมาย ขอให้ทุกคนเป็นดอกบัวในโคลน ผลิบานในชีวิตของตัวเอง อย่างสงบ อย่างมั่นคง และงดงามที่สุดค่ะ